True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี จากครั้งที่แล้วสาวแปมสามารถผ่านเกมไปได้แล้ว สาม เกม พร้อมกับรับทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว สมาร์ทโฟน และทองคำหนักหนึ่งสลึง เป็นรางวัลสะสมไปได้ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันต่อว่าเธอจะผ่านเกมที่เหลือไปได้หรือไม่ เราไปเอาใจช่วยพร้อมกันเลยครับ
Three, two, one, go!
ครับ
มา
ต้องปล่อยให้มันตรงอย่าให้มันอย่าให้มันคว่ำ
เฟียว แฟลว
ทำไม
เอาให้เหรียญตรงลูก
ใช่ อ่าได้
เลย เอ
อ่าได้
อ เอ
เรียบร้อย
อขึ้นสูงหน่อย
เอาอันสูง
เกือบละสูงอีก สูงอีกอ่าวะ โอ้ยสูงอีกหน่อย
เวลาเหลือเยอะครับ
คุณไปเล่นขวดเข้ามาทำไมเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ทางมันดีแล้ว
จะได้เข้ากัน
เท่าไหร่แล้ววะ
ออกไปเหมือนเดิมอ่าลงก็หนึ่ง
หนึ่ง เหลือเวลาสามสิบวินาทีใจเย็นๆสองเหรียญ ทำได้อยู่แล้ว
โอ้เกือบแล้วเบี้ยวไปนิดนึง
ใจเย็นใจเย็นเหลือยี่สิบวินาทีใจเย็น ใจต้องเย็น อย่าให้สไลด์
ใจเย็นๆอย่าให้เหรียญแบน งานเข้าที่เล้าเป็ดแล้วเออเออนั่นแหละอ้าว
สุดท้ายสุดท้ายมีเวลาใจเย็นๆ ไป
เฮ้ย
เอาอะไรก็ได้อย่างหนึ่ง
เกือบไม่รอดแล้ว
ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว
ถือว่าโหลแรกเนี่ยสาวแปมทำเวลาได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ แต่พอโหลที่สองเนี่ยดูเธอจะช็อตไปเด้อๆเพราะใช้เวลาไปเยอะพอสมควร ซึ่งเมื่อเวลาเหลือไม่ถึงสิบวินาที เธอก็วิ่งเข้าไปคว้าหม้อทอดไฟฟ้าออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยแหละครับ
สุดยอดมากสุดยอด
โหเกือบตายเหลือเวลาอยู่เจ็ดวินาทีกับการเล่นเกมสไลเดอร์เหรียญของเรา
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือเตารีดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม
อ๋อใหญ่ดีใหญ่ดีค่ะ
ใช่ธรรมดาชอบชอบรีดผ้าไหม
มึงก็ไปหลอกน้องเขา
ชอบค่ะ
พูดเล่นไม่ใช่เตารีดครับ
อันนี้คือหม้อหม้อ
มันคือ
อันนี้คือหม้อหุงข้าว
ไฟฟ้า
อ่า
หม้อทอดไฟฟ้า
อันนี้คือ
หม้อทอดไฟฟ้ามาหุงข้าวอะไรแล้ว
โอเคอยู่
นี่คือ นี่คือตู้เซฟรุ่นใหม่ล่าสุด อะไรตำหุ่นเนี่ยตำแม่เช้า
เอาละครับตอนนี้น้องแปมครับรับไปหม้อทอดไฟฟ้าค่ะ <laughs> แล้วก็รวมของรางวัลนะครับ ทีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งสลึงด้วย คำถามสำคัญ
ค่ะ
หนูจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้
ฮ่า
ถ้าแพ้เกมเดียว สมบัติหายเจ้าไง
อีกสักหน่อยเถอะ
พอแล้ว <laughs> พอแล้ว
พอแล้วนะ
ทำไมรีบกลับบ้านจังเลย
ค่ะ พอใจแล้วค่ะ แค่นี้มาไกลเกินฝันแล้วค่ะ
คือใจน้องเขาพูดจะพูดอะไรรู้ไหม
ก็ อะไร
คือตอนหนูมาเต็มตัว
ครับผม
ตอนนี้โดนพี่แทะโลมจนเหลือ เหลือแต่โครงกระดูกแล้ว อยากกลับบ้านดีๆอยากกลับบ้านดีๆ
รีบไปหมดแล้ว แหมพูด
ไม่ เกมเมื่อกี้มันแบบ มันทำให้หนูแบบ รู้สึกหมดอนาคตมาก
คือ
อ๋อมัน
ก็เลย
ทำให้เรา
เฉียดฉิวเกินไป
ทำให้เราเกรงทำให้เราเกรง
ใช่ค่ะ แค่นี้ก็โอเคละ โอเคละ
ไม่เป็นไรฝากผลงานหน่อยครับผมน้องแปม
ค่ะ ก็ฝากผลงานของแปมกับเพื่อนๆวงไกอาด้วยนะคะ ตอนนี้มีซิงเกิลที่ สาม นะคะ Love Me Please
อ่า
ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ
สามารถที่จะดูในช่องทางไหนบ้าง
สามารถดูได้นะคะใน youtube dot com slash do dot official นะคะ ปล่อย เอ็ม วี แล้ว แล้วก็มี Dance Version ด้วย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็น่ารักมากนะครับน้องแปมไกอาของรับไปนะครับหม้อทอดไฟฟ้า ที วี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วนะครับสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงแล้วก็สมาร์ทโฟนขอบคุณมากครับแปมไกอา
ขอบคุณค่ะ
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 เมื่อรู้จักพอเพียงแบบนี้สาวแปมก็มีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับนะสิฮะทั้งรับทีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วสมาร์ทโฟนทองคำหนักหนึ่งสลึงและหม้อทอดไฟฟ้าล่ะครับ
เอาละครับตอนนี้ผู้แข่งขันของเราพร้อมรออยู่แล้วไปพบกับเขากันเลยดีกว่า
ช่วยส่งเสียงหน่อย หัวใจมันยังเฝ้าคอย ไม่ใช่แต่ตัวสักหน่อย
โอ้เย่
ไม่ต้องเหงาสักที
พูดได้เดี๋ยวพี่
ช่วยส่งเสียงหน่อย
เอาพอเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้เข้าแข่งขันคนต่อไปสาวยิ้มสวยคุณจันจิไกอาเธอบอกเห็นของรางวัลในห้องสมบัติเยอะเหลือเกินงั้นเดี๋ยวหนูจะเอากลับไปให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ
จันจีไกอา
สวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เป็นตัวแทนของวงไก่งวงไมค์คนนึงแล้ว
ไก่อาค่ะ
ครับผม
อุ้ยแต่ไม่ได้เดี๋ยวมีคดี
ใช่มาทางนี้ได้มาทางนี้ได้
เออ เฮ้ย
นี่ผมเพิ่งจะเห็นน้องเขาเมื่อวานนี้ในอินเทอร์เน็ต
ที่ไหนที่ไหน
นี่ผม search คำว่ารักแท้
โอ้โห
หน้าน้องขึ้นมาเต็มจอเลย
โอ้โห
ดีค่ะดีดีดี
ผมไปดูผมไปดูเพลงของเขา
ค่ะค่ะ
อ่าเพลงเขาชื่ออะไร
ตอนนี้ก็ร้องแรงมากเลย
ชื่อเพลงอะไรคะ
เพลงเพลงเขาชื่ออะไร
ผม search คำว่าไกอา
เจอ
ครับ
เจอเพลงเลย
เพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
เพลงอะไร
อย่าถามเดี๋ยวดูไม่ดี
<laughs> Love Me Please
เพลงชื่อ
อ่า
Love Me Please
Love Me Please
เห็นนะ
ตอนนี้ก็ยอดวิวก็ถล่มทลายแล้ว
ค่ะ ถล่มทลายค่ะ
ครับ
เป็นหลักร้อยล้านแล้วใช่ไหมตอนนี้
มากเลยค่ะ
โอ้โหวงการมายาพูดได้
มหาศาล
ค่ะ
มหาศาลมหาศาล
ครับผม เป็นไงบ้างกับผลงาน feedback ของเพลงเพลงนี้
feedback ก่อนค่ะก็ผ่านไปสองปีไม่ได้มีซิงเกิลอะไรเลยอะค่ะก็พอมาซิงเกิลนี้คนก็ตื่นเต้นเพราะ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
อืม
เพลงจะออกแนว อี ดี เอ็ม หน่อยแต่เป็น pop pop dance ด้วย
โอ้ทำไมไปเรียกเขาไม่พอเลยเรียกคุณคุณ
คุณ
ดี เอ็ม ได้ไหม่
ใช
เรียกเขา E อย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันเป็นย่อค่ะพี่มันย่อ Electronic Pop Dance ค่ะ
อ๋อรอรอ อ่า
อ๋อโอเคก็มีเรียกว่ามีวัฒและวิวัฒนาการของดนตรีไปเรื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อ่า
ๆเราได้ดูเรียกว่าเป็น เพื่อนร่วมวงของเราแข่งไปให้แล้วเป็น
ค่ะ
แปม
ค่ะ
ไงบ้าง
แปม
มีเกมไหนที่กลัวเป็นพิเศษไหมครับ
กลัวเกมที่มันต้องแบบว่าใช้ความแม่นยำอะค่ะ
อ๋
อ๋อแบบ
แบบ
อ
ที่แบบขว้างลูกอะไรอย่าง
ใช
ปา
งี้ใช่ไหม
่
เป้าอะไรเงี้ยเหรอ
จังมากๆเกมอะไรเงี้ย
คือทำไมคือเป็นคนสายตาเอียงหรือไง
ด้วย <laughs> จริงๆเอียงแล้วก็เป็นคนที่เวลาตื่นเต้นเราจะไม่มีศูนย์กลางที่มันนิ่งๆค่ะเล่นแล้วน่า
อ๋อเหรอ อ๋อสายตาเอียง
อ๋อ
จะ
ต้องมีสติเกมนี้ต้องมีสติครับ
มีสติค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะช่วย
เวลาเต้นเต้นเต้นอยู่ในวงออกคอนเสิร์ตเคยตกเวทีไหมเต้นไปเรื่อยแล้วก็ตกไปเลย
อันนั้นจิว่า เมาแล้วล่ะค่ะ
ครับพี่ป๊อตก็เคยตกเวทีมาแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอครับผม
ครับ
ทำไมฮะทำไม
เขาเต้นไม่มองเวที
เต้นมันเต้นมัน
ไม่ทำไมคุณต้องพูดเลยใครก็อยากรู้
ผมอยากเล่าให้น้องเขาฟัง
อ๋อเหรอ
เออ
ค่ะพี่เคลียร์กันให้เรียบร้อย
เราไปดูคลังสมบัติกันไหมครับ
ดีค่ะ
เชิญครับ ตอนนี้ที่บ้านขาดอะไรบ้าง
ที่บ้านเหรอคะที่จริงก็มีครบหมดแล้วอะค่ะที่จริงแล้ว
เอาที่บ้านมีครบหมดแล้วเหรอคะงั้นก็กลับบ้านเลยดีกว่าครับไม่ต้องเล่นละ
เจนจิชอบพวกเครื่องครัวทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่อยาก
เอานี่ไหมเอานี่ไหม
ใช่อยากได้ อยากได้
เครื่องบดผลไม้
ค่ะ
อันนี้ก็ดีไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรคั้นน้ำ
ค่ะนะ คั้นน้ำค่ะสุขภาพดี
เออเออ
ธรรมดาแล้วทำพวกเบเกเบเกอรี่ไหม
เบเกอรี่เบเกอรี่มีมีเครื่องนี้แล้วค่ะก็เลยไม่ค่ะ
อ๋อนี่คือเครื่อง mix แป้ง
ค่ะใช่เครื่อง mix แป้งค่ะมีแล้ว
โอ้โหนี่สำเนียงบอสตันนะ mix แป้ง
mix แป้งค่ะ
แล้วมีอันนี้ไหมครับเครื่องนึ่งผัก
ยังไม่มีเลยค่ะอาจจะหยิบ
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า breakfast
เบรคฟาสต์เครื่องปิ้งขนมปังใช่ไหม
อะไร
ใช่นี่ขโมยแบบเซเว่นเลยนะ
คะ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอเนกประสงค์
ขโมยแบบเซเว่นเลยนะมึง
อเนกประสงค์ยังไงคะ
ใช่สามารถที่จะ ปิ้งขนมปังได้ด้วยหรือถ้าเกิดหนูอยากจะดึงผมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
อ๋อนี่ผม
นี่ผมก็สามารถทำได้เช่นกัน
นี่ผม อ๋อ
แต่
นะครับผม
เครื่องนี้จริงๆเหมาะคุณที่สุด
ทำไมครับ
คุณชอบนี่
ผมชอบทานไทยไหมครับ
อ่าหนูอยาก
หรือว่าเอาจิอยากได้นี่ไหมครับผม
เฉยๆก็ไม่ค่อยเล่นดนตร
เพราะ โทรศัพท์อยากีได้ก็โทรศัพท์
โทรศัพท์โอเคหนูอยากลุ้นอันเนี้ย
นี่เลยครับนี่คือโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ฮัลโหล
เฮ้ย ของพังหมดแล้ว
มันเป็นมุกมันเป็นมุกเจเป็นมุก
หนูอยากเล่นอันเนี้ยอันนี้อะไรอะพี่อันนี้น่าสนใจค่ะ
อันนี้น่าสนใจ อันนี้มันก็สามารถที่เป็นเงินสดหรือว่าเป็นตัวช่วยได้
ค่ะ
บ้าเป็นศิลปินนักร้องทำผมทุกวัน
หรือว่า
ช่วยฟังเพื่อนพี่หน่อย
เอาเครื่องเป่าผมดีกว่า
ช่วยฟังเพื่อนพี่หน่อย
เครื่องเป่าผม แต่คุณอย่าใช้นะ
ทำไมอะคะ
ทำไม
เนี่ยเขาเอาไปเป่าผมเนี่ยเขาดูดผมเขาไปหมดเลยเนี่ย
ครับผม
ตอนแรกก็ผมยาวดี
อันนี้มันเป็นทรงของมัน
ค่ะพี่
อ๋อ
ใช่เป็นทรงของมัน
ครับ
เอาละครับก็
ปะปะปะ
น่าจะเห็นกัน
ฮึบ
ค่ะ
ครบหมดแล้วนะครบหมดยัง
ครบแล้วครบแล้วค่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วอย่าเลิกกันนะจิ
เฮ้ย
ไปออกไปเถอะ อย่าเล่นแค่นี้แหละ
แม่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 แซวตลอดทางเลยนะพี่ภูมิระวังแฟนน้องเขาจะมาเอาเรื่องนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมลีลาการเล่นเกมของสาวจันจิกันว่าจะน่ารักขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ
เอาเลยครับ จันจีไกอาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้สักกี่ด่านนะครับลุ้นกัน The Random
ลุย เรามาดูกันครับ สาวๆน่ารักมาทีไร ออกเกมง่ายทุกที
อยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน และเกมแรกของจันจิได้แก่ เกม ปิงปองสลับโชค
เกมง่ายมาก
เกมปิงปองสลับโชค เกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องสลับลูกปิงปองให้กลับมาอยู่รวมเป็นสีเดียวกันให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเองครับ
เอาละจ้า
ธรรมดาแล้วเป็นคนสมาธิดีไหมครับ
ไม่ค่ะ
เป็นคนสมาสมาธิสั้น
แล้วก็ตาดีไหม
ไม่ค่อยดีค่ะ
ตาไม่ดีสมาธิไม่ดี
ไม่ดีเลยค่ะ
ครับ
มีอะไรจะลาคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
เฮ้ยตกรอบเกมนี้ก็ไม่ไหวนะนี่ง่ายมากขนาด
ง่ายมากเหรอคะ
น้าค่อมมาแก่ๆนี่ยัง
ตกรอบเลยครับผม
ยัง ยังผ่านผ่าน
แล้ว
เขาผ่าน
<laughs>
ก็มาตกรอบ
อยู่เขาผ่านอยู่
ค่ะ
เกมเนี้ยไม่เป็นไรถ้าไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวจะช่วย
ค่ะ
ช่วยยังไง
เป็นกำลังใจให้น้องครับพีเตอร์
แค่นั้นนะ
แค่นั้นแค่นั้น
แค่นั้นก็เอา
ทำไมอ่ะ
เออ
แค่นั้นเหรอคะ
กล้องไม่จับเดี๋ยวพี่ใส่ให้มั่วเลยไม่ต้องห่วง
เออ อ่า
โอเค
ค่ะ
ลุย
จุดสตาร์ทครับเจ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเกมแรกของจันจิไกอา จะรอดหรือเปล่าลุ้นกันกับ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน
Three, two, one, go!
เชิญ
เลย ปามปามเร็วหน่อยค่ะเร็วหน่อยอย่าใจเย็น เวลาผ่านไปสิบสองวินาที
เวลาเหลือเฟือ
อ่า
อ่ะงงงงงง
เออมันจะงงนิดนึง
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ดูยังงงแทน
งงงง
อาจจะใช้เทคนิคเอาลูกปิงปองไปโกยๆไว้ที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ
เหลืออีกสามสิบวินาที speed นี้ทันอยู่
อ่า โอ้โหเป็นคนแบบว่าละเมียดละไมมาก ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
สบายมาก
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยต้องเร่งหน่อยแล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้เหลือประมาณห้าลูกให้ว่องให้ว่อง ให้ว่องสามลูก
สามลูกสุดท้าย
ไกอาจะรอดหรือเปล่าไกอา
ได้อยู่ ไปหยิบของใกล้สุดมาชิ้นหนึ่ง
วิ่งเข้าไปแล้วออกมาเลย
จักรยานจักรยานอะไรก็ได้อย่าไกลอย่าไกลเอาใกล้ๆ
ห้ามเลือกแล้วห้ามเลือกแล้ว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 
ว้ายพอเริ่มสลับลูกปิงปองเนี่ยสาวจันจิก็บ่นงงเลยนะฮะซึ่งกว่าจะสลับเสร็จเนี่ยก็เหลือเวลาอยู่ไม่ถึงเสี้ยววินาทีจากนั้นพอวิ่งเข้าไปในห้องสมบัติเธอเลยต้องคว้าของใกล้มือสุดอย่างเครื่องตัดหญ้าออกมาก่อนละครับ
มาแล้วครับ จันจิไกอา คือที่บ้านที่บ้านตอนนี้นี่คือ
มีสนามหญ้ามีสนามหญ้
สนามใหญ่สนามใหญ่
หญ้าหญ้ารกแล้วใช่ไหมครับ
า ลกแล้วค่ะลกแล้ว
อ๋อต้องถึงเวลาตัด
ครับผม
บางคนแขกรับเชิญบางท่านแบบนี้แหละฮะรีบมาก
ยังไงครับ ยังไง
วิ่งเอานี่ออกมาเพื่อตัดหญ้าถามว่าที่บ้านบ้านหญ้ารกเหรอ
ครับ อ่า
อ๋ออยู่คอนโด
ครับ
ไอ้นั้นมากเลยโชคดีที่หนูเนี่ยไม่ได้อยู่คอนโด
หนูฉลาดหนูฉลาดหนูมี
หนูมีหนูมีสนามหญ้า
สนามหญ้าใหญ่แต่เมื่อกี้วิ่งรีบไปนิดนึงครับผม
ทำไมฮะ
ตอนลากออกมา
ค่ะ
กระชากโดนหัวขอบประตูครับล้อหักไปข้างหนึ่ง
อ้าว
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นที่ตัดหญ้าสไตล์ตุ๊กๆบ้านเรานะครับผม
สามล้อ
เป็นสามล้อไป
ค่ะ
ไม่คือเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็เบี้ยว
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยเอาล้อออกข้างเวลาตัดก็อย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่
ดิฟดิฟดิฟคิงดิฟคิง
จ้า ใจเย็นๆๆๆเดี๋ยว
ได้ใช้ได้ใช้
เดี๋ยวน้องของน้องมาอันนี้ได้ใช้แน่นอนนะ
ได้ใช้ได้ใช้อ่ะ
แบบนี้เนี่ยนะ
ครับ
เอากลับบ้านไปทิ้งเหรอ ครับ
ไม่ต้องกลับบ้านหรอกทิ้งไว้ที่นี่
เออ
จีครับเรียกว่าเป็นการหยิบของเพื่อ save ตัวเอง
เพื่อ save ตัวเอง save ก่อนไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา มันเป็นการเล่นเกมมันอาจจะไม่ใช่ของที่เราต้องการแต่ว่าเรา
ค่ะ
save ได้อยู่
เนี่ยนะไม่ใช่ปัญหา
แล้วก็สะสมไปเรื่อยใช่
ไปไม่เอาขึ้นรถแน่
เขาเรียกว่า
เนี่ยปัญหาหลักเลย
หยิบของที่อยู่ใกล้มือที่สุด มันเป็นการวาง
เออ
strategy คุณ
strategy yes
strategy
สติสติ
สำเนียง แอล เอ สำเนียง แอล เอ
แอล เอร้อยเอ็ด
ทำไมคุณต้องเข้าข้างน้องจันจีตลอด
ทำไม
เพราะถามน้องเขามีสติไหมครับตอนเลือก
ไม่มี
ไม่ไม่เหลือนะ
ตะกี้มือหนูเป็น
แบบอะไรอยู่ใกล้มือก็เอาออก
เมื่อกี้นี้
ใช
มา
ใช่เมื่อกี้นี้คือเรียกว่าเหลือเวลาอยู่ไม่เยอะแต่คุณก็รอดมาได้
่ ไม่เยอะ อ้อมมาได้ค่ะ
อ่า
จันจีครับทุกสิ่งอย่าง
น่าจะไม่เกินเกมสาม
ที่คุณหยิบออกมายังไม่ใช่ของคุณจนกว่าคุณจะบอกว่าพอแค่นี้
ครับ
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นผมต้องถามคุณแล้วล่ะว่าคุณจะไปต่อ
หรือว่าจะพอแค่นี้ ต้องไปต่ออยู่แล้วแหละจะเอาไอ้เครื่องตัดหญ้านี่เหรอ
ไปต่อค่ะ
เลยครับ
แค่เกมแรกเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยลุ้นเหนื่อยกันแล้วนะครับแหมยังไงเกมหน้าเนี่ยต้องเร็วกว่านี้นะครับซึ่งรอบนี้คุณจาจิเนี่ยก็รับเครื่องตัดหญ้าเป็นรางวัลสะสมไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเกมแรกผ่านไปต้องบอกว่าเฉียดฉิวจริงๆ
เฉียดฉิว
เฉียดฉิวจะมาเฉือดฉิวอะไรอีก
ถ้าผมพูดถูกมันจะตลกไหม
มันก็ไม่ตลกทั้งหมดน่ะ
ดี
โอเคต่อเนื่องต่อเนื่อง
เฉียดฉิวจริง
เฉียดฉิวค่ะ
อ่า
ๆเรามาลุ้นกันเกมต่อไปที่ The Random ครับ
ลุยเลย เดี๋ยวดูนะไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเรียกชื่อหนูผิดอีก น้องเขาชื่ออะไรนะ
พี่
เอาละครับเกมที่สองได้แก่เกม เดี๋ยวดูนะไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเรียกชื่อหนูผิดอีก น้องเขาชื่ออะไรนะ
พี่
เอาละครับเกมที่สองได้แก่เกม โยกสูบลม
เกมโยกสูบลม เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องขึ้นไปยืนบนเครื่องสูบลม ซึ่งผู้แข่งขันจะต้องสูบลมให้ลูกโป่งโดนเข็มจนแตกตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
แม่เป็นคำถามที่ดีนะครับ
ยังไงครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ตอนเข้าเบรกโฆษณาได้ถามว่าพี่ภูมิเนี่ยเขาเหนื่อย
ครับ อ่า
อืม
พอมีน้องจันจิมาเป็นแขกรับเชิญเขาก็หายเหนื่อย
ครับ
อืม
ก็เลยถามน้องเขาบ้างว่าเวลาสาวๆเนี่ยเขาทำงานเหนื่อยแล้วมีหนุ่มๆมาอยู่ใกล้ๆหายเหนื่อยไหม
ค่ะ
คำตอบคือ
แล้วเขามองหน้าคุณแล้วคนตอบว่าอะไร
หนุ่มแบบไหนล่ะคะ ครับ ถ้าแบบนี้ก็เหนื่อยมากขึ้นไปอีก
แบบนี้แบบไหนแบบนี้แบบไหน
ดีครับผมเข้าเรื่องของเราดีกว่า
ครับผมเอาละครับธรรมดาแล้วเป็น
ค่ะ
นักร้องต้องมีทักษะการออกกำลังกายการแดนซ์อยู่แล้ว
มากค่ะ
อ่า
สบายไหมอย่างเงี้ยเคยเล่นไหมแนวนี้
ค่ะ ไม่ไม่
กายภาพบำบัดเนี่ยเคยไหมอย่างเงี้ย
อ่ะลองดูก่อนลองลองขึ้นไปซ้อมก่อนอ่า
ลองดูลองดู
เนี่ยคล้ายๆคนที่ประสบอุบัติเหตุและขาก็กำลังเสียต้องมาบำบัด
อ่า ขาลีบขาลีบ
ดูหน้าดูหน้า
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาจะกระทืบให้เครื่องแตกให้ดู
ได้ค่ะได้ได้ได้ ได้ค่ะ
ครับผม
อ่า
อันนี้สบายนะ
อุ้ยตอนหนูเต้นเนี่ยขาหนูแบบใหญ่กว่านี้
จริงเหรอ
ใช่แต่แต่ไม่ค่อยได้เต้นเยอะแต่หนูว่าหนูทำได้
คือ
หมายถึงขาใหญ่เป็นคนขาใหญ่อย่างเงี้ย
น่องเหลี่ยมเท่านักมวยเลยค่ะเมื่อก่อน
โอ้โห
รีบกลับบ้านเถอะ ตอนนี้เราจะไม่ใช้เสียงสามแล้ว
กินขาหมูเป็นอาหาร
ไม่ใช่เมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ขาเล็กลงแล้วค่ะ
นะไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยขอดูหน่อยสิ อ่า อะไรของมึงอีกไอ้ภูมิ
แค่ได้กลิ่นก็ชื่นใจ
กิน น้องเขาเนี่ยนะ
โอ้ยหอม
โอ้โห
น้องยังหอมเลย
เออ
อ่าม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 า
เอาล่ะจันจิ
ค่ะ
จุดสตาร์ทครับคุณผู้ชมครับเกมที่สองนะครับของน้องจันจิวงไกอา ไหวไม่ไหวลุ้นกัน The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน
Three, two,
ปัง ลุยค่ะ อย่าแรงมากนะเดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อกเครื่องน็อก
ยอด ได้ได้แรงๆเลย
อ๋อได้เหรอ
ได้โอ้โหเร็วที่สุดที่เคยมีมาเร็วที่สุด ผ่านไปฮะไป
โอ้โหเร็วมากเร็วมาก
ห้าสิบวิ หยิบไปทั้งอย่างนึงแล้วไปกด save หยิบของไว้ก่อนหยิบของไว้ก่อน โอเคโอเคกด save กด save มีเวลาเยอะ
save อะไรเกียร์
ไล่เลย ไม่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 มันมันต้องเป็นหกกับศูนย์
หกกับศูนย์
กดทิ้งไปก่อนกดทิ้งไปก่อนเบอร์หนึ่ง
สามสิบสี่วินาที
อ่าแล้วก็กดเบอร์ อ่ากดเบอร์ A B หยิบ ไป ศูนย์หก หยิบเอาลองลอง
ยี่สิบห้าวินาท
ไขไหมไขไขของอะไรไหมอันนี้ทิ้งไหม
ี
ไม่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 
เวลาเหลือนะใช้ไหม
ไม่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 
โอเค
ไม่ใช้เลยไป
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบห้าวิ
ไม่เอาอะมักน้อย
น้องเขาขี้เกียจแล้วมา
อะไรอะไรอะไร
อะไรจะซอยเท้าได้เร็วขนาดนั้นครับน้องจันจิเพราะใช้เวลาไปสิบวินาทีนิดๆเท่านั้นเองจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปในห้องสมบัติก็อุ้มกล่องปริศนาไว้ก่อนแล้วลองกดตู้เซฟดูแต่ไม่ออกสุดท้ายเลยเอากล่องปริศนาออกมาลุ้นกันต่อครับ
อ่าน้องเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความมั่นใจหยิบอะไรแล้วหยิบมาเลย
คืออยากจะ
ไม่ล็อกแรกไม่โลเล
ไม่ต้องบอกว่าเป็นการเล่นเกมที่เร็วที่สุด
ตื้อโป่งได้เร็วมาก
เมื่อสักครู่นี้มีเวลาเยอะเลยอยากจะให้ไปกดเซฟหรือไม่ก็ลองไขไข
จ้ะ
ค่ะ
เงินก่อน
ค่ะ
ไม่แต่น้องเขาอยากได้อันนี้
แต่ไม่เป็นไร
น้องได้ยัง
นะผม ผมขอลองเขย่าดูก่อนว่ามันคืออะไร ไหนดูดิ อ๋อโอเคชัดเจนเลย รอบหน้าจันจิหยิบหม้อหุงข้าวมาด้วยนะ
ช่วยเปิดหน่อย
หอมมะลิหอมมะลิหอม
น้องจันจิช่วยเปิดหน่อย
โอ้จริงเหรอ
หอมมะลิหอมมะลิ
และกองปริศนาคือ
จริงเหรอ
เงินรางวัล ห้าพัน บาท
รับไปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้รวมของรางวัลนะครับเงินสด ห้าพัน บาทเครื่องตัดหญ้าสามล้อ
ครับผมมูลค่าสามร้อยห้าสิบบาท
พี่จะไม่ให้เครื่องใหม่หนูเหรอ
ไม่ให้ก็หนูทำพัง
ไม่ได้ไม่ได้ เอาละครับสะสมมาสองชิ้นแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
จันจิคุณจะไปต่อ
หรืออยากจะพอแค่นี้ ลุยต่อ เอาของรางวัลกลับไปเป็นแสน
ไปต่อค่ะ
Let's go ลุยครับ
เออเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เล่นเกมนี้ได้เร็วที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งเกมที่สองนี้สาวจันจิก็รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทเป็นรางวัลสะสมไปได้ครับ
เกมต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมครับลุ้นกัน The Random
ลุย ผ่านไปครับเกมไม่ยากไม่ง่ายกลางๆนะครับสำหรับน้องจันจิเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมที่ใช้พลังจะมีโผล่มาสำหรับ วงไกอาของเราหรือเปล่า ด่านสามมาแล้วครับ ได้แก่เกม อัดฉีดมหาสนุก
เกมอาฉีดมหาสนุกเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องใช้ปืนฉีดน้ำฉีดเข้าไปในแก้วให้เต็มเพื่อให้ลูกปิงปองที่อยู่ข้างในลอยออกมาภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
มาเลยดีกว่า
นี่ก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ล่าสัตว์ของเรานะครับผม
สุดค่ะ
ล่าสุด
แกะกล่องออกมาเปิดซิงหมาดๆเลย
เออ
ค่ะ
จ้า
ธรรมดาแล้วเป็นคนชอบเรียกว่าเล่นยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
เคยเคยเคยเล่นค่ะ
เคยเล่น
เออ
เคยเคย
ปืน
ยิงปืนค่ะ
ยิงปืนนะยิงปืนนะ
แล้วปืนฉีดน้ำมาฉีดบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
ไม่หนักใจเลยใช่ไหม
โอ๊ย เข้าปากเลย
เคยเล่นไหม เคยเล่นไหม
ไม่มือผมลั่นมือลั่นปืนลั่น
ครับ น้ำน้ำเปิดหน้าผมหมดแล้วนะเนี่ย
ไหนลองจันจิลองเลยลองดูซิ
อะไรคะ
ดูว่าพี่เขาจะโกรธไหม ไม่กล้า อย่าไปกลัวดิพี่ก็ไม่ว่าหนูหรอกหนูน่ารัก
จริงเหรอคะ
จันจิจันจิ
ไม่ได้เหรอ
วางไว้วาง วางไว้วางไว้วางไว้
เออเอ้ยน้องขอมีความสุขหน่อยไม่ได้อะ
อ่ะโอเคโอเค
ได้เหรอ อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยเปียกแล้วเปียกแล้ว
ผมไม่ได้คนบ้าผมไม่ได้บ้าผู้หญิงขนาดนั้น
โอเคโอเค เออ
จันจีครับ ขอให้โชคดี
ค่ะ ค่ะ
จุดสตาร์ทครับนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนจ้าเลย
Two, one, go!
เลย
เดี๋ยวครั้งหน้ามาลุ้นกันว่าสาวจันจีเธอจะเร็วพอที่จะผ่านเกมนี้ไปได้หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
ไปเลยไปเลย
เวลาผ่านไป ยี่สิบหกวินาที
หนักอ่ะ โอ๊ยออกมาดิออกมา
จะตกแล้ว ปั๊มอีกบันไดมาสามวิ
เหนื่อยเปล่า
อืม อืม
ลิ้มเรือเรือลิ้มเรือเรือ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย